สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่วัดครบุรีนะครับเป็นวัดหลวงปู่นิลนะก็เดี๋ยวมาไหว้พระกันนะอยู่ด้านนี้สวยมาก นี่บรรยากาศที่ดี เราต้องเข้าตรงนี้ไหม
มหกมาคือเก่าเลย
มาแต่มหกประมาณสามสิบปีที่แล้ว นี่ไง อุ๊ย เข้าได้นี่ไง โอ้ย โอ้ยนี่ไงนี่ไงข้างในนี่ไงโอ้แดด แดดเผามาก ทุกคน โอ้ อ๋อเขาเปิดเขาเปิดด้านนี้เขาเปิดสองฝั่ง อ๋อเนี่ย บรรยากาศนะอุ้ยทุ่งนาทุกคน ให้ดู ดูด้านหลังเป็นทุ่งนา โอ้ถ้ามาตอนที่เขาทำนานี่จะสวยมากเลยนะ มีด้านใน ประมาณนี้ เป็นชีวประวัติ หลวงปู่นิล พระครูนครธรรมโคสิต หลวงปู่นิล คาถาคาถาบูชาหลวงปู่นิล สาธุ โอ้ตั้งแต่แบบ ตั้งแต่เด็กเลยนะเกิดมาก็คือเห็นหลวงปู่นิลแล้ว นี่ บรรยากาศนะครับด้านในนะก็จะประมาณนี้ มีปลั๊กไฟด้วย มีปลั๊กไฟมีเปิดไฟอะไรได้ โอ้ยนี่นี่นี่ด้านข้าง ด้านข้าง หลวงปู่นิล อ๋อ ท่าน สิริอาพาธและมรณะด้วยโรคชราเมื่อวันที่สิบเก้าเออสิบห้า สองพันห้าร้อย สามสิบเจ็ด ก็คือเกิดได้ไม่ไม่ไม่นานมาก ท่านก็แต่ว่าตอนเด็กก็คือยังแบบ ยังเห็นอยู่นะ สวยเนาะ ดูสี เนี่ยด้านในเขาจะทำเป็นแบบ เอ่อคล้ายๆแบบเจดีย์อะไรเล็กๆนะแล้วอยู่ด้านใน หลวงปู่นิลแต่ก่อนแบบท่านมีชื่อเสียงมากพอสมควร
ให้ดูได้ไหม
ดูได้สิก็คือเขาก็ออกเอาออกมาให้เราดู
มีสมัยก่อน
แต่ว่าแต่ว่ารู้สึกว่าอันนี้จะไม่ค่อยได้รับการ ดูแลเท่าไหร่อาจจะมีขี้นกบ้าง นานมากแล้วนะรูป
ท่านมรณภาพปะ
อืมตั้งแต่ สองพัน
ห้าร้อยสามสิบเจ็ด
ห้าร้อยสามสิบเจ็ดอะ มีรูปต่างๆนานา
มีชาวบ้านมา จะมีเป็นหนึ่งในนั้นหรือเปล่า
คือท่าน ท่านดังมากเมื่อก่อนนะ ตอนที่แบบ
อันนี้ก็มีแล้ว
อุ้ยตั้งแต่ตั้งแต่สามเจ็ดก็มีแล้วนะนี่สร้างสร้างน่าจะนานมากแล้วเนี่ย ตั้งนานแล้วเนี่ยรูปสมัยแบบ นาน โอ้คนเยอะมากเพราะว่า ท่าน มีชื่อเสียงมาก อันนี้ก็จะเป็นว่าว่าประวัติของ ท่าน ของหลวงปู่นิลเนี่ยชีวประวัติ พระครูนครธรรมโคสิตหลวงปู่นิล พระครูนครธรรมโคสิตหลวงปู่นิลเดิมชื่อนิลนามสกุลแหวนครบุรีท่านเกิดเมื่อวันพุธที่เก้ากุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสี่สิบห้าโอ้ปีขานเวลากลางคืนณบ้าน khonburi ตำบลครบุรีอำเภอครบุรีจังหวัด NakhonRatchasima บิดาชื่อนายศรีแหวนครบุรีมารดาชื่อนางทิมแหวนครบุรีเมื่อท่านอายุได้สิบเอ็ดปีบิดาของท่านได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือกับพระภิกษุที่วัดไซโยงต่อมาได้เรียนอักษรบาลีภาษาไทยและอักษรของโบราณณวัดครบุรีโดยมีหลวงปู่ศรีวัดเชียงสาเป็นผู้สอนรวมทั้งเรื่องเกี่ยวกับวิชาอาคมต่างๆและได้ทำนายดวงชะตาของท่านไว้ว่าวันข้างหน้าท่านจะได้เป็นใหญ่ในหมู่คณะนอกจากนี้ท่านยังได้ศึกษาด้านวิทยาคมจากพระอาจารย์ชุกหลวงปู่ดอนและก็หลวงปู่เชยอีกด้วยนะครับสาธุไปออกไปด้านนอกกัน นี่คือแบบ วัดครบุรีเนาะพามาแบบว่าไหว้พระใกล้ๆอุ้ยแต่ตรงนี้อากาศเย็นเนาะ เนี่ย แต่ลมก็เอาแล้วอันนี้ได้ไหมนี่ พระอุโบสถไม่ได้เปิดใช่ไหม แต่ว่าด้านหลังมีคลองนะ แต่ว่าด้านหลังมันเป็นคลองไปดูคลองกันไหม ไปดูคลองกัน อุ้ยห่อนกัก
พอเป็นนางฐานที่หันกับว่านาง
เนี่ย นะไปดูด้านหลังเนี่ยมีมีมันมีสะพานด้วย เชิญขอพรองค์พญานาคด้านหน้าอุโบสถสาธุ ต้นไม้เป็นวัดโบราณ องค์พญานาคด้านหน้า เนี่ยเขาบอกว่าเชิญขอพรองค์พญานาคด้านหน้าด้านหน้าคือตรงไหน อันนี้น่าจะทำเป็นแบบ ฟิลว่า ไว้ลอยกระทงงานลอยกระทงอุ้ยน่ะมีช้างอยู่ตรงนู้น ช้าง อุ้ย วิวดีอยู่นะ แต่ว่า เนี่ยมีสัตว์ อุ้ยมีบัวด้วย นี่หรือเปล่า องค์พญานาค โอ้โห อุ้ย บรรยากาศดีอ่ะ เออ เป็นที่คว้าวทองกวาวทองกวาวที่คว้าวทองกวาว โอ้บรรยากาศแบบ บ้านนาเนาะ สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง เดินไปไม่ใช่แบบบึ้มนะ โอ้นู่นไงนู่นนู่นอยู่ตรงนู้น พญานาคอยู่ตรงนู้น โอ้ โหด้านนู้นเป็นนาทุ่งนา ก็เป็นแบบสะพานไว้แบบว่าเชื่อมต่อมาที่วัดนะฮะ เนี่ยวัดครบุรี โอ้ บรรยากาศดีๆทุกคน ชิลใช่ เนี่ย บัว ถ้าเป็นแบบ แถวบ้านก็ลงไปเก็บ เก็บดอกบัวไปไหว้พระแล้วนะ เนี่ย บรรยากาศดีมากด้านหน้า นี่เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูเนี่ยเขาบอกว่าไปขอพรองค์พญานาคอยู่ด้านหน้านะครับก็คือพระวัดก็น่าจะทำองค์พญานาคไว้กับน้ำ โอ้ เพราะว่า วัดวัดก็น่าจะเก่านานแล้วอ่ะ ไม่อาจจะไม่ได้รับการบูรณะเท่าไหร่ แต่มันมีแต่นก กระเบื้องอะไรก็ผุออกหมดแล้ว ใช่ไง คนไม่ค่อยเข้ามาเท่าไหร่ เพราะอุโบสถไม่เปิดเพราะว่านกเข้า พื้นที่เยอะนะ ดู สวยบรรยากาศดีด้วย โอ้โหนกเยอะมาก ตรงนี้เป็นพญานาค โอ้ยแดด สาธุ ทุกคนนี่เมื่อกี้ที่เราไปเดินมาสะพาน สะพานมิตรภาพ เลย ยืนเฮ้ยทำไม นกเยอะมาก คืออยู่ข้างบนนี่คือดำๆนี่ไม่ใช่นกทั้งนั้นเลย อยู่บนต้นไม้ เดินทาง น่าจะประมาณนี้เลยทุกคนพามาเดินชมบรรยากาศวัดนะ แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพาไปดู ตรงคลอง อุ้ยดอกบัว มันได้แบบ บรรยากาศธรรมชาติดีจังเลยเนาะ ประมาณนี้นะครับ